สั่งไว้เลยนี่ถ้าจะเอาไปนั่นนะเอาเข้าโลงศพทีนี้ก็มีโลงเย็นนะติดแอร์ มันได้ไม่ร้อน ถูกหลงอีกก็หลงอีก ขนาดคนตายไปแล้วมันยังไม่รู้สึกเลยไปเข้าไอ้โลงติดแอร์จะไปรู้สึกอะไร เสียเงินเปล่าถูกหลอกเปล่าใช่ไหม นั่นแหละคนไม่รู้ บางคน จัดงานศพนะไปเคาะหัวโลงเอามากินข้าว ไปดูว่ามันไม่เห็นยุบสักที มันกินไม่ได้ตอนที่มันยังเป็นๆมันกินได้ เนี่ยคนไม่รู้จริงมันจะเป็นอย่างนี้ก็ถูกหลอกไปเรื่อยๆนี่เขาเรียกคนหลง หลงก็คืออวิชชาคือไม่รู้จริง ใช่ไหมครับ อย่างโลงศพมันเป็นโลงร้อนโลงเย็นมันไม่ response ไม่รู้สึกหรอกครับอย่าว่าแต่โลงศพเลยขนาดคนที่ยังไม่ตายนะแต่เขาเข้าไอ้เขาเรียกอัปปนาได้นะหรือเข้านิโรธสมาบัติได้นะ เอาไปอยู่ในที่ร้อนสุดๆเขายังไม่รู้สึกเลยครับเอาไปอยู่บนก้อนน้ำแข็งเขาก็ไม่รู้สึก ยังไม่ตายนะครับแต่เข้าสมาบัติให้ได้ เพราะจิตมันไม่รับกระทบแล้วอารมณ์มันไม่เกิดแล้ว นี่แหละครับเป็นเรื่องจริง นะผมจึงบอกว่าเพราะผมก็เคยผ่านสภาวะนี้ โอ้โหขนาดเอาปืนใหญ่มายิงมันยังไม่รู้สึกเลย พอเราเข้าลึกมากเลย มีพระองค์หนึ่งอยู่ทางเหนือเนี่ย เป็นมาลาเรียเป็นไข้ป่า วันนั้นผมมีโอกาสมีว่างก่อนจะขึ้นเครื่องบิน จากเชียงรายกลับมาก็ว่างก็แวะเข้าไปหาคุยไม่รู้จักนะเห็นมันมีเจดีย์อยู่บนยอดเขาว่าคนจะสร้างเจดีย์บนป่าเนี่ยต้องมีบารมีไม่งั้นสำรวจยาก ผมก็เข้าไปคุยกับท่านคุยไม่มีเรื่องคุยธรรมะเรื่องเดียว ในที่สุด ผมก็ถามท่านเรื่องหนึ่งที่ถามก็คือว่าหลวงปู่ครับ เขาก็เรียกหลวงปู่หลวงปู่ผมไม่รู้ชื่ออะไรนะ หลวงปู่ครับเคยเป็นไข้ป่าไหมโอ้เป็นทั้ง 3-4 ครั้งแล้ว แล้วหลวงปู่กินยาอะไรมันถึงหายเราก็อยากจะรู้ใช่ไหม ท่านบอกธรรมโอสถ บอกขอขยายความนะครับท่านบอกเข้านิโรธสมาบัติ3 วัน ออกมาหายมันปลิดทิ้งเลยไข้มาลาเรียไม่มีเลย แต่ตอนที่มันเป็นตอนที่ไข้มันกำเริบมันแทบจะเอาชีวิตไม่รอดท่านก็หนีเข้าไปเลยเข้านิโรธสมาบัติเพราะพระป่านี่ท่านชำนาญ พอเข้าปั๊บเนี่ยออกซิเจนไม่เข้าร่างกายร่างกายนี้ถ้าเราขาดออกซิเจนนะ ตายใช่ไหม ทางหมอก็ว่าตาย ตอนนี้การเข้านิโรธสมาบัติมันใช้กำลังของฌานขั้นสูงรักษาร่างนี่ไว้ ลมไม่เข้าไม่ออกออกซิเจนไม่เข้าไม่ออก ร่างกายนี้มันอยู่ได้ด้วยกำลังของฌาน แต่ไอ้เชื้อไข้มาลาเรียเนี่ยมันเป็นโปรโตซัวมันมีรูปนามนะ ไอ้พวกนั้นมันต้องการออกซิเจนนะ ในเมื่อฉันบังคับไม่ให้ออกซิเจนมันเข้าไอ้แกอยู่ข้างในแกตาย3 วันออกมาเชื้อตายหมดเลยออกมาหายเป็นปกติเลยไม่มีอาการไข้หลงเหลือเลย อย่างนี้วิทยาศาสตร์เข้าถึงไหม เข้าไม่ถึงหรอกครับแต่นี่คือเรื่องจริง นี่แหละครับมันเป็นเรื่อง นะหรือใครที่ฝึกจิตมากๆเวลาเจ็บไข้ได้ป่วยนะทำสมาธินิ่งตักเดียวโอ้โหมันหายเร็ว มันหายเร็วนะครับ เอาละรับสิ่งกระทบก็ปรุงเป็นอารมณ์จิตเป็นตัวสั่งและตัวที่สำคัญที่สุด หน้าที่ของจิตก็คือเก็บสั่งสมข้อมูลคิดพูดทำแล้วเก็บหมดเลยคิดดีเก็บดีคิดไม่ดีเก็บไม่ดีเก็บหมดทุกเรื่องเลย คิดพูดทำเก็บหมดเลยเนี่ยคือ บุญและบาปถ้ามันเก็บดีมันเป็นบุญถ้าเก็บไม่ดีเป็นบาปคนเราเนี่ยมีบุญทั้งบุญและบาปสั่งสมอยู่ในจิตแล้วเวลาตายนะจิตเนี่ยมันเอาไอ้ทั้งบุญและบาปไปเกิดใหม่ ถ้าใครสั่งสมไม่ดีเยอะๆอย่างสมมติโทสะความโกรธเนี่ยสั่งสมบ่อยๆนะ ถ้าตายปุ๊บเนี่ยนะลงนรกครับ โอกาสลงนรกมีได้เป็นได้ง่ายเลยถ้าสั่งสมโทสะแต่ถ้าสั่งสมโทสะไว้แล้วยังไม่ตายนะแต่ฆ่าก็นะนั่นอยู่ในคุกกันหลายคนนะ เห็นไหมครับ อะไรมันพาไปก็ไอ้ใจของเราเนี่ยแหละ นะมันทำให้กระทำสิ่งต่างๆที่ไม่ดีที่เป็นบาปเป็นอกุศลในที่สุดก็ต้องไปอยู่ในคุกตายแล้วก็หลังจากตายในคุกก็ลงนรกเพราะสั่งสมในโทสะไว้เยอะๆความโกรธเนี่ยพยายามทำให้มันหายไปจากใจเราให้ได้ สมัยก่อนนี่ที่เราไป เห็นในพระภูมิของเราก็เพราะ เราไม่รู้จริงไง มันหลงอ่ะ สั่งสมความโกรธไว้เยอะในที่สุดเราก็หลง นี่ด้วยเหตุเนี่ยความหลงเนี่ยมันมีโทษตรงนี้ ขณะเดียวกันสั่งสมความโลภความอยากได้ไปเอาของที่เจ้าของไม่ได้อนุญาต นั่นแหละความเป็นเปรตเกิดง่ายนิดเดียวเดี๋ยวตายแล้วก็ลงเป็นเปรต และที่สำคัญคือความหลงอีกตัวหนึ่งที่เขาเรียกอวิชชาความไม่รู้จริงพวกครูบาอาจารย์พวกที่เรียนจบปริญญาทั้งหลายเนี่ยนะไปเกิดเป็นเดรัจฉานไม่รู้เท่าไหร่ เพราะหลงนะหลงตัวเอง นี่ที่เราเรียนเนี่ยหลงโลกติดโลกเรียนเท่าไหร่ก็ออกจากสังสารวัฏไม่ได้หรอกครับ ไม่จะยกตัวอย่างเช่นในครั้งพุทธกาลก็มี คนหลงเนี่ยคนหลงที่ หลงชีวิตหลงโลกเนี่ย หลงสมบัติตัวเอง พอตายแล้วต้องไปเกิดเป็นลูกหมาเฝ้าสมบัติในบ้านลูกชายเฝ้าสมบัติตัวเองในบ้านลูกชาย นั่นเป็นเพราะความหลง แล้วหลายคนเดี๋ยวนี้แม้กระทั่งในยุคปัจจุบันเนี่ยก็เช่นเดียวกันท่านเกิดในยุคพุทธกาลนะ ในยุคปัจจุบันก็เช่นเดียวกันนะถ้าเราหลงปั๊บเดี๋ยวก็ตายแล้วมันไปไม่ไกลมันจะอยู่ตรงนั้น เนี่ยความหลง เพราะฉะนั้นไอ้ตัวเนี้ยถ้าเราเข้าใจปั๊บเนี่ยโลภโกรธหลงสามตัวเนี่ยพยายามให้มันหมดไปซะ มันไม่ต้องไปเกิดในอบายภูมิ อบายภูมิขั้นต้นก็เดรัจฉาน ถัดไปก็เปรตอสุรกายแล้วก็มากๆเลยก็ลงนรกโทสะเนี่ย นำลงนรกได้ มันฝังอยู่ในจิต ตอนนี้เขาถามว่าท่านเนี่ยฝังมาเยอะไหม สามตัวกิเลสใหญ่เนี่ยฝังไว้เยอะไหม ผมจึงเลิก ออกจากวัดมาใน30 ปีแล้วเลิกเลยเพราะมันโอ้โหเห็นแล้วตัวเองตอนที่มันไป suffer ในอบายภูมิเนี่ยมันน้ำตาหยดเลย เพราะมันเห็นตัวเองแล้วโอ้โหนี่ผลงานของเราแท้ๆไม่มีใครเขาทำมาเราทำเราเอง เลยผลักดันชีวิตให้ไปเกิดในอบายภูมิ นะครับเพราะตรงนี้เองนะ ด้วยเหตุเนี่ยเพราะความไม่รู้จริงเนี่ย นะจึงทำให้เรา พลาดชีวิตของเราผิดพลาดไม่รู้จริงเรื่องอะไรเรื่องอริยสัจสี่ ทุกข์เราก็รู้แล้วทุกข์ใครก็ไม่อยากได้ แต่จริงๆในพุทธศาสนาคำว่าสิ่งใดก็ตามถ้ามันเปลี่ยนแปลงเนี่ยมันเป็นทุกข์ทั้งนั้นนะ ถ้ามันไม่คงที่เนี่ยมันเป็นทุกข์ สมุทัยเหตุที่ทำให้เกิดทุกข์ นิโรธความดับของทุกข์แล้วก็มรรควิถีสู่ความดับของทุกข์เราไม่รู้จริงเรื่องนี้ เราไม่รู้จริงเรื่องอริยสัจสี่จึงทำให้เราหลงเวียนตายเวียนเกิดในสังสารวัฏก็เพราะไม่รู้จริงเรื่องอริยสัจสี่ ขอโทษนะ30 ปีนี้พยายามฝึกปัญญารู้จริงขึ้นมาเดี๋ยวนี้นำญาติธรรมออกจากความหลง นะป้องกันไม่ให้หลงอบายภูมิแล้วบางคนเราชี้แนะว่าไปทางนี้นะมันดีนะเดินตามมันนะต่อไปนี้จะไม่พาใครหลงนะเดินตาม อย่างที่บอกราคาที่แล้ววันอาทิตย์มา2 วันเอง คนมาสมัครฟังตั้ง 1,700 คนโอ้โหมันสุดยอด มากันเองนะเงียบนั่งเงียบเลย ไม่มีหรอกครับนอกจากดนตรีมหกรรมดนตรีถึงจะมากันเยอะ แต่นี่มากันนั่งฟังกันเงียบ นะเพราะเรารู้ว่าเราจะนำเขาออกไป สู่ความไม่หลงอีกต่อไป คณะดำเนินการก็วันนั้นก็กำหนดให้พูดเรื่อง สู่วิถีสู่อริยะโอ้โห นี่แสดงว่าจะหลุดแล้วนะเนี่ยพูด นะครับเอาละไม่รู้จริงเรื่องของอริยสัจสี่ไม่รู้จริงเรื่องอดีต ผมก็ถามท่านว่าก่อนท่านมาเกิดเนี่ย ท่านมาจากไหนรู้ไหมผมถาม ผมก็รู้ แล้วเขาไปเห็นแล้วไง เนี่ยเราไม่รู้จริงว่าอดีตเราเป็นใครเราไม่รู้ แต่คนรู้มันมีนะ ใครที่ได้อภิญญาเข้าฌานได้ออกจากฌานปั๊บอภิญญาเกิด รู้จริงมีครับอย่างอาจารย์ผมนี่รู้หมดเลย ขนาดเราจะหนีท่านท่านยังรู้เลย มีพระองค์หนึ่งอยู่ที่เชียงใหม่นะ พรรษานี้ท่านกลับมาอยู่เชียงใหม่แล้วทุกทีไปอยู่ออสเตรเลีย ปรากฏว่าไอ้รองเท้าของท่านเนี่ย มันมีลูกหมาในวัดนะ พอเห็น รองเท้าพระก็เยอะไม่กัดหรอกต้องเอาคู่เนี้ยคู่ที่ท่านใส่เนี่ยไปกัดไปแล้วจนทำลายขาดไปเลย ไม่รู้กี่คู่คู่ไอ้ลูกหมานี่จะต้องเอาไปกัดหมด ท่านก็สงสัยพอดีมีพระองค์หนึ่งท่านรู้ไอ้อดีตเนี่ย ท่านมาเล่าผมฟังเมื่อเร็วๆนี้เอง ท่านบอกว่าไอ้ลูกหมาเนี่ยเดิมทีมันเป็นคนแถวแถววัดนะ แล้วมันชอบมาเอาของวัด แล้วก็พระองค์เนี่ยไปว่าเขามันเกิดผูกใจเจ็บจองเวรกันครับ แล้วคนเนี้ยไปเกิดเป็นลูกหมา มันกลับมาเลยต้องมาจองเวรกันเนี่ยจริงๆมันไปเกิดลงนรกก่อนนะ มันบอกเกิดลงนรกแต่ไม่ลึกอะ เสร็จแล้วมันขึ้นมาเป็นเดรัจฉาน จากเดรัจฉานแล้วพระองค์นี้ก็ยังอยู่กันอย่าลืมว่ามิติในนรกเนี่ยมันยาวนานนะเกิดแล้วเกิดอีกเกิดแล้วเกิดอีกมันหลายภพหลายชาติแต่ของมนุษย์เพิ่งเปลี่ยนไปนิดเดียว เช่นเดียวกันนะของเทวดาเนี่ยนะแวบเดียวเนี่ยนะของมนุษย์เนี่ยไปยาวไกลเลย ก็เหมือนคนที่เขาไปลงนรกเนี่ยเขาหายไป5 นาที ไปนรกขุมนี้ไม่ลึกเท่าไหร่นะ2 วัน แค่5 นาทีเมืองมนุษย์ หายไป2 วัน2 วันในนรกนะครับเท่ากับ5 นาทีมนุษย์เนี่ยนิดเดียวเลย เช่นเดียวกันไอ้ที่ศาลทางหน้าบ้านผมศาลเจ้าที่มันล้ม ไปเป็นเดือนเลยนะครับแต่ของภูมิเทวดาก็นิดเดียว เพราะมิติมันเหลื่อมกันนะครับ เนี่ยมันหลงอย่างเนี้ย ไม่รู้เรื่องอดีตแต่ถ้าเรารู้เรื่องอดีตเราอ๋อ ทำไมคู่รองเท้าคู่คนอื่นมันไม่กัดไอ้หมาตัวนี้ต้องจำเพาะเจาะจงมากัดของพระองค์นี้อ๋อ เจ้าว่าท่านรู้เลยว่าไอ้เนี่ยมัน เป็นคนที่เกิดปะทะปรมา โต้เถียงกับพระมันจะมาเอาของแล้วพระไม่ให้ มันก็เกิดผูกใจเจ็บเสร็จแล้วมันลงไปเกิดในนรก ตอนหลังมันตายขึ้นมาเป็นเดรัจฉานมาอยู่ที่วัดนั่นเอง มันก็เลยจองเวรนะกี่คู่กี่คู่มันกัดขาดมาเลย เช่นเดียวกันผมก็เคยหลงอย่างนี้ในที่สุดก็มันก็จองเวรเราอีกเหมือนกัน ไปอ่านทางสายเอก มันจองเวรผมนะครับ เราไม่รู้จริงเรื่องอดีตและเราไม่รู้จริงเรื่องอนาคต ท่านรู้ไหมท่านจากชาตินี้ตายไปปั๊บในอนาคตท่านจะไปเกิดเป็นอะไรรู้ไหม ผมรู้ เพราะเราฝึกมาเราเห็นอยู่ เห็นไหมครับนี่คือคนรู้มันก็รู้ไอ้คนไม่รู้มันก็ไม่รู้ เห็นว่าเนี่ยคือความไม่รู้อะ เราไม่รู้ว่าเฮ้อดีตเราเป็นใคร อนาคตเราจะไปเกิดที่ไหนเราก็ไม่รู้ แต่ผมเนี่ยรู้ ก็เล่าให้ฟังตัวอย่างหนึ่งเมื่อเร็วๆมาปีที่แล้ว ก็ไม่ได้โทรไปที่นานๆแล้วไปจังหวัดนะครับพอโทรไปปั๊บเขาบอกอาจารย์พ่อหนูกำลังจะตายมาเอารู้ได้ยังไงบอกเอาความดันมันต่ำตอนนี้อยู่ห้อง อยู่โรงพยาบาล เมื่อเช้าเอาพระมารับสังฆทาน ผมก็บอกแล้วเป็นไงตอนนี้บอกแล้วคุณช่วยยังไงบอกเมื่อเช้าเอาพระรับสังฆทานแล้วตอนนี้มัน6 โมงเย็นจะมืดแล้ว ผมก็พอบอกนี่เดี๋ยวคุณเอางี้คุณมีเทปธรรมะไหมเปิดเพลงสวดมนต์ให้ฟังหรือเทปบรรยายธรรมของใครก็ได้เปิดให้ท่านฟังเพราะตอนนี้กำลังจะไปแล้วจิต ความดันมันจะน้อยลงน้อยลง ผมก็รีบวางโทรศัพท์กลัวแกจะตายไปซะก่อน เสร็จแล้วผมก็มานั่งทำจิตนิ่งพอจิตนิ่งปั๊บผมก็ตามดูปรากฏมันมีดวงเทียนเกือบจะหมดเนื้อเทียนนะ มันเหลวแล้วนะไอ้ไส้เทียนมันลุกโชนเนี่ยมันค่อยๆโน้มจุ่มลงไปในน้ำตาเทียนดับแต่ไม่สุดอ่ะ ผมก็รู้โดยอัตโนมัติด้วยจิตที่มันมีธาตุรู้นะเออแกไปเกิดเป็นพรหมชั้นที่3แกต้องเข้าฌานหนึ่งได้นะคนเนี้ยแล้วไปเกิดเป็นพรหมชั้นที่3อีก1 เดือนประมาณ1 เดือนถัดมาผมก็ไปที่จังหวัดนั้นนะก็ไปเจอคนนี้ก็ไหนบอกลองเล่าให้ฟังวันนั้นที่โทรศัพท์มาหาแล้วคุณทำบอกหนูก็ทำตามที่อาจารย์แนะนำก็ถามพ่อพ่อจะเปิดเทปสวดมนต์ให้ฟังเอาไหมพยักหน้าอ่อนๆคือจะหมดแรงแล้ว เขาก็เปิดค่อยๆแล้วบอกพ่อตายไง มันเหมือนเทียนดับค่อยๆมอดปุ๊บไปเลย แล้วผมก็แค่นั้นผมก็ยังไม่พอนะผมบอกเอ๊ะแล้วจริงๆเนี่ยในชีวิตประจำวันของพ่อเนี่ย มีอารมณ์ร้อนไหมหรือเป็นคนเย็น โอ้พ่อหนูเป็นคนเย็นบวชพระมาตั้ง8 พรรษาก็ว่างั้นนะ บวชพระมายาวนาน อารมณ์เย็นลักษณะพรหมเห็นไหม เนี่ยแกไปเกิดเป็นชั้นเขาเรียกชั้นมหาพรหม ความหลงของมนุษย์เนี่ยเช่นบางคนหลงเป็นทาสของอบายมุข หารู้ไหมว่าอบายมุขมันทำลงอบายภูมิได้นะครับ แต่บางคนไปตกเป็นทาสของอบายมุขไอ้เพื่อนผมที่มันดื่มเหล้าไอ้ไม่ใช่เพื่อนเราลูกน้อง <laughs> ที่มันดื่มเหล้ามัน4 วัน 4 คืนตายไปนะจะไปเกิดเป็นเดรัจฉานนะ แต่พอฟื้นขึ้นมาได้มันเลิกทันทีเลยนั่นแหละครับอบายมุข อบายมุขมันถ้าเราไปตกเป็นทาสแล้วจิตตกเป็นทาสแล้วเนี่ยมันเป็นวิธีแห่งความเสื่อม เสื่อมตั้งแต่ยังไม่ตายตายแล้วก็เสื่อมอีกลงต่ำอีก นี่มันเลิกโดยเด็ดขาดเลยเห็นไหมนี่คือของจริงถ้าไม่รู้ไม่สำนึกหรอก นะครับ เนี่ยตกเป็นทาสของอบายมุข ลอตเตอรี่นี่ก็เป็นอบายมุขนะหุ้นนี่ก็อบายมุขนะครับ มันจิตมันฟูมันแฟบมันฟูมันแฟบ ผมพูดนี่ขอโทษนะครับผมไม่ได้